กราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมเราก็จะมาทำการอัปเดตหลังสปอยนั่นเองนะครับผมนะว่าหลังจากที่ ANTWAN เนี่ยนะครับผมได้ออกมาสปอยแล้วเนี่ยนะครับมีอะไรที่จะเข้ามาบ้างนะครับแล้วเราจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับผมและนักเตะ Utoty คนที่ สิบสอง จะเป็นใครเชิญติดตามรับชมภายในคลิปได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติม point ฟีฟ่าโมบายราคาถูกและคุ้มที่สุดแล้วล่ะก็ ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ถูกทุกแพ็คเติมเสร็จ แอคเพื่อนได้เลย แพ็คใหญ่จาก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เท่านั้นปลอดภัยมีใบเสร็จทุกการเติม ร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้อง ก็อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะฝากบอกว่ามาจากช่องทวีวุฒิชาแนลด้วยก็แล้วกันนะครับ
ครับผมสำหรับเมื่อสักครู่ที่มีการสปอยภารกิจใน FIFA Mobile ที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นะครับผมก็ได้มีการอัปเดตนะครับเกี่ยวกับภารกิจใหม่นะฮะแล้วก็นักเตะใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งรอบนี้เนี่ยนะครับจะมีนักเตะใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยนะฮะทั้งหมด สิบหก คนเลยนะครับผมซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเราจะมีตัวเลือกในการเล่นเนี่ยอีกเยอะเลยนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยนะครับก็ได้มีการพูดถึงนะฮะนักเตะ Utoty คนที่ สิบสอง นั่นเองนะครับผมนะซึ่งนักเตะ Utoty คนที่ สิบสอง นั่นก็คือคนนี้เลยนะครับ Erling Braut Haaland นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการที่จะ exchange Erling Braut Haaland ตัวนี้นะครับผมสำหรับอะไรที่จะนำมาเคลม Erling Braut Haaland หนึ่งร้อยสิบสองนะครับจะต้องมีเจ้าตัวนะครับผม Erling Braut นะครับหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า อีก สาม คนนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นนักเตะ Utoty นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งคนฮะแล้วก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อีก หนึ่ง คนนะครับผมในการที่จะมาเคลมนะครับ Erling Braut Haaland ตัว หนึ่งร้อยสิบสอง ตัวเนี้นะครับ ถัดมาจากการ Exchange Erling Braut Haaland นะครับผมนั่นก็คือช่องนี้ครับสำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับนั่นก็คือที่ทาง FIFA Mobile เขาได้ทำการโพสต์ไปนะครับว่านักเตะรางวัลชมเชยนะครับสำหรับรายชื่อและหน้าตาของนักเตะรางวัลชมเชยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสิบหก คนนี้นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของภารกิจนะครับนั่นก็คือ skill game นั่นเองนะครับผมก็ไม่น่าจะยากอะไรนะครับด้านล่างครับผมก็ยังคงเห็นเป็นในโหมดของ วี เอส เอ แล้วก็ Head to Head นะครับให้เราเลือกทำนะฮะก็น่าจะทำประมาณครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยต้องมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะต้องทำทั้งคู่เลยหรือเปล่านะครับทั้ง วี เอส เอ แล้วก็ Head to Head เลยหรือเปล่านะครับสำหรับภารกิจนะครับจะเป็นการที่ให้เราสะสมไอแต้มอันเนี้ยนะครับผม Honorable ถ้าอ่านออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับผมซึ่งชื่อแต้มถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยนะครับก็จะแปลว่าเป็นเกียรตินั่นเองนะครับและมันน่าจะเป็นแต้มที่จำเป็นและสำคัญมากนะครับผมเพราะว่าราคามันเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงเลยนะครับ สองพัน FIFA Point เลยนะครับผมน่าจะเป็นการที่ถ้าหากว่าเราสามารถเก็บครบแล้วเนี่ยนะครับเราน่าจะเอามาแลกได้หนึ่งคนเลยนะครับซึ่งมันก็ยังคงเป็นการสุ่มนะครับผมซึ่งจะใช้อยู่ที่ ยี่สิบ แต้มเป็นเกียรตินะครับผมแลกนักเตะได้หนึ่งครั้งนะครับซึ่งการ์ดก็จะเริ่มด้วย โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะครับผม <laughs> ผมก็คิดว่านักเตะก็คงจะเต็มตลาดอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเปิดง่ายนะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะคุ้มนะเพราะว่ามันแพงเกินไปนะครับแล้วก็เรทแย่ด้วยนะ สำหรับภารกิจแถวแรกนะครับผมตรงนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นแต้มที่เราหาได้มาจากที่เราเล่น skill game ทั้งสองด่านเมื่อกี้นะครับผมสามารถมาปลดล็อกตรงรถเข็นตรงนี้ได้นะครับและซึ่งถ้าหากว่าถัดมาอีกนิดนึงเนี่ยนะครับอีกช่องนึงนะฮะก็จะเป็นกล่องของขวัญครับผมนะกล่องนี้จะเป็นกล่องที่สองฮะแล้วก็มีบอกว่านะครับผมผ่านสิบห้าครั้งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเล่น skill game ผ่านสิบห้าครั้งแล้วถึงจะปลดล็อกกล่องที่สองหรือเปล่านะครับขออภัยด้วยนะครับมันจะมีกล่องของขวัญทั้งหมดสองกล่องนะครับผมนี่ก็คือกล่องที่สองครับสำหรับกล่องเมื่อกี้นั่นก็คือกล่องที่หนึ่งครับ <laughs> กล่องของขวัญสองกล่องเนี่ยนะครับผมนะน่าจะทำได้ไม่ยากนะครับผมถ้าหากว่าทำครบแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถมาเคลมนักเตะฟรีๆได้กล่องละหนึ่งคนนะครับก็อย่างน้อยๆเลยเนี่ยนะครับเราก็จะได้นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด แล้วนะครับหนึ่งคนนะฮะถ้าหากว่าเราดวงไม่แย่จนเกินไปนะครับเราน่าจะได้นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง กับเขาบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการแจกนะครับผมนะแล้วก็น่าจะเป็นการล็อกด้วยนะครับผม <laughs> ไม่แน่ใจนะครับว่าหนึ่งร้อยเจ็ดตัวที่ล็อกจะเป็นใครนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลอานะครับผม <laughs> นักเตะจาก เอ ซี มิลานนั่นเองนะครับ ยังคงอยู่กันที่ช่องเดิมนะครับแต่ขยับลงมาข้างล่างอีกนิดนึงนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการแลกเปลี่ยนนักเตะนะครับผมหรือว่าการ exchange นะครับผมสำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับจะสามารถแลกได้หนึ่งคนนะฮะแล้วก็จะต้องใช้นะครับผมนักเตะ ยู ที วาย หนึ่งคนนะฮะแล้วก็แต้มเกียรติยศเนี่ยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเลยนะครับผมจะสามารถแลกได้หนึ่งคนนะฮะซึ่งก็จะเริ่มจากนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า ขึ้นไปเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ ต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการเก็บคอลเลกชันนักเตะอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งถ้าหากว่านะครับเรามีนักเตะตามนี้เนี่ยนะครับก็จะได้ของตามช่องตรงนี้นั่นเองนะครับผมตรงนี้ไม่ยากเลยนะครับผม <laughs> ซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับการที่เราจะต้องเก็บคอลเลกชันนั่นเองนะครับเพื่อที่จะมาแลกของนะครับ ซึ่งสุดท้ายนี้นะครับก็มีนักเตะที่น่าจับตามองอยู่ประมาณห้าคนนะครับผมนะในภารกิจรอบนี้นะครับจะมีใครบ้างนะครับผมคนแรกนะครับผมผมคิดว่าเป็นบุกโยซาก้านะครับเพราะว่าในตำแหน่งของบุกโยซาก้าเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีตัวเลือกน้อยนะครับผมนะซึ่งบุกโยซาก้าก็เก่งอยู่แล้วนะครับบวกกับปีนี้เนี่ยนะครับผมสี่ดาวด้วยนะฮะค่าพลังเริ่มต้นเนี่ยก็โหดมากด้วยนะครับต่อมาครับผมเป็น ซี เอ็ม โฟฟาน่านั่นเองนะครับผมนะสำหรับตำแหน่ง ซี เอ็ม ที่มี skill move สี่ดาวแล้วเนี่ยก็ดีมากแล้วนะครับแต่ว่าค่าพลังด้านในของโฟฟาน่าตัวนี้นะครับผมผมบอกเลยนะครับว่าอย่างโหดนะครับผมต่อมานะครับผมเป็นวินิซุสนั่นเองนะครับผมนะ <laughs> ซึ่งนะครับทำไมถึงเอาวินิซุสมานะฮะวินิซุสตัวนี้เนี่ยนะครับผมจากวินิซุสตัวเก่าเนี่ยนะครับความเร็วก็เยอะมากอยู่แล้วนะครับซึ่งวินิซุสตัวนี้เนี่ยนะครับความเร็วจะมากขนาดไหนนะครับผมซึ่งถ้าให้เดาเนี่ยน่าจะเป็นจรวดเลยนะครับเพราะว่ามากับ skill boost speed ด้วยนะครับน่าจะเพิ่มอีกเยอะเลยนะครับผมต่อมาฮะ ซี เอ็ม เลือดใหม่พลังอึดอายุน้อยนะครับผมคิดว่าจะต้องมีนะฮะความขยันเนี่ยเป็นร้อยนะครับผม <laughs> ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับเปดี้นะฮะก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าใช้น่าเล่นมากเลยนะครับเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าหากว่าผมผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ